บันทึกเสียงคำอธิษฐานเผื่อลูก โดยคุณสตอมี่โอมาเทียน ผู้เขียนหนังสือ และคุณธนาพรธรรมสุจริตกุล ผู้แปล บทที่ ยี่สิบห้า อธิษฐานเผื่อให้ลูกได้พบคู่พระพรที่ดี ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ทูลขอพระองค์ที่จะส่งคู่สมรสที่ดีมาให้แก่ลูกของข้าพระองค์ นอกเสียจากว่าพระองค์จะทรงมีแผนการชีวิตให้เขาเป็นโสด ขอทรงส่งสามีหรือภรรยาที่ดีมาให้แก่ลูก ในเวลาที่พอเหมาะ และโปรดประทานการทรงนำที่ชัดเจนจากพระองค์ เพื่อให้เขารู้ว่าคู่พระพรของเขาคือใครข้าพระองค์อธิษฐานว่า ลูกของข้าพระองค์จะยอมฟังพระสุรเสียงของพระองค์ เมื่อถึงเวลาที่เขาจะตัดสินใจแต่งงาน และขอให้เขาตัดสินใจบนสิ่งที่พระองค์ตรัสแก่เขา ไม่ใช่ตามความปรารถนาของเนื้อหนัง ข้าพระองค์ทูลขอให้เขาวางใจในพระองค์ด้วยสุดหัวใจของเขา และไม่พึ่งพาความเข้าใจของตนเองขอให้เขายอมรับพระองค์ในทุกทางแห่งชีวิตของเขา เพื่อพระคุณของพระองค์จะทรงนำหนทางชีวิตของเขา พระธรรมสุภาษิตบทที่สามข้อห้าถึงหก ขอทรงเตรียมคนที่จะเป็นสามีหรือภรรยาที่ดีสำหรับเขา ขอทรงช่วยลูกของข้าพระองค์ให้เข้าใจความแตกต่าง ระหว่างการเพียงแต่ตกหลุมรัก กับการรู้อย่างชัดเจนว่าบุคคลนี้คือคนที่พระเจ้าทรงต้องการให้เขาใช้ชีวิตด้วยตลอดไป ข้าแต่พระเจ้า ถ้าเขาหลงไหลผู้ใดก็ตามที่เขาไม่ควรแต่งงานด้วย ข้าพระองค์ขอพระองค์ที่จะตัดขาดความสัมพันธ์นั้นเสีย ขอทรงช่วยเขาให้ตระหนักว่า หากพระองค์ไม่ได้เป็นศูนย์กลางในการสมรสของเขาแล้ว การสมรสนั้นจะไม่อาจยั่งยืนได้เลยหากพระองค์ไม่อวยพระพรการสมรสของเขาแล้ว ชีวิตสมรสก็จะไร้ซึ่งพระพร เพราะพระวจนะของพระองค์บอกไว้ว่า ถ้าพระเจ้าไม่ได้ทรงสร้างบ้าน บรรดาผู้ที่สร้างก็เหนื่อยเปล่า ถ้าพระเจ้าไม่ได้ทรงเฝ้าอยู่เหนือนคร คนยามตื่นอยู่ก็เหนื่อยเปล่า พระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อหนึ่ง ข้าพระองค์ทูลขอพระองค์จะทรงสร้างชีวิตสมรสรอบๆบ้านที่พวกเขาอยู่อาศัย เมื่อเขาพบคนที่ควรสมรสด้วย ข้าพระองค์ทูลขอที่คนนั้นจะเป็นคนดี และเป็นผู้รับใช้ที่อุทิศทุ่มเทชีวิตให้กับพระองค์ ผู้นั้นจะเป็นคนที่รักพระองค์ และดำเนินชีวิตตามหนทางของพระองค์ และเขาผู้นั้นจะเป็นเหมือนลูกสำหรับข้าพระองค์ และเป็นพระพรแก่ทุกคนในครอบครัวของเรา เมื่อเขาแต่งงานก็อย่าให้มีการหย่าร้างเกิดขึ้นในอนาคตของเขา และขออย่าให้มีการทำร้ายด้านจิตใจ อารมณ์หรือร่างกาย เกิดขึ้น แต่ขอให้มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ทั้งด้านจิตใจอารมณ์และร่างกาย ซึ่งไม่มีวันจะพรากจากกันได้เลย ข้าพระองค์ทูลขอให้พวกเขาได้รับการปลดปล่อยจากวิญญาณแห่งการหย่าร้าง การแยกกันอยู่ หรือการแตกแยกที่พยายามจะทำลายความสัมพันธ์ของพวกเขาลง ขอทรงประทานความปรารถนาอันแรงกล้าแก่พวกเขาแต่ละคนที่จะมีชีวิตที่สัตย์ซื่อต่อกันและกัน ขอทรงกำจัดการทดลองใดๆก็ตามที่พยายามให้เขานอกใจกัน ขอให้เขามีคู่สมรสเพียงคนเดียวตลอดชีวิตของเขา และให้คู่สมรสของเขาเป็นทั้งเพื่อนสนิทที่สุดของเขาด้วย ขอให้เขาทั้งสองคนซื่อสัตย์ สมัครรักใคร่ ห่วงใย อ่อนไหวต่อความรู้สึกของกันและกัน ให้เกียรติ รัก อภัย สนับสนุน ดูแล และรักกันและกันตลอดชีวิตของพวกเขา ข้อพระคัมภีร์ประกอบการอธิษฐาน แต่ตั้งเดิม ตั้งแต่เดิมสร้างโลก พระเจ้าได้ทรงสร้างมนุษย์ให้เป็นชายและหญิง เพราะเหตุนั้นบุรุษจึงต้องละบิดามารดาของตนไปผูกพันอยู่กับภรรยา และเขาทั้งสองจะเป็นเนื้ออันเดียวกัน เขาจึงไม่เป็นสองอีกต่อไป แต่เป็นเนื้ออันเดียวกัน เหตุฉะนั้นซึ่งพระเจ้าได้ทรงผูกพันกันแล้ว อย่าให้มนุษย์ทำให้พรากจากกันเลย พระธรรมมาระโกบทที่สิบข้อหกถึงเก้า จงให้การสมรสเป็นที่นับถือแก่คนทั้งปวง และให้เตียงสมรสปราศจากความชั่วช้า เพราะคนมีชู้และคนที่ล่วงประเวณีนั้น พระเจ้าจะทรงพิพากษาลงโทษเขา พระธรรมฮีบรูบทที่สิบสามข้อสี่ พระองค์จึงตรัสกับเขาว่า ถ้าผู้ใดหย่าภรรยาของตนแล้วไปมีภรรยาใหม่ ผู้นั้นก็ได้ผิดประเวณีต่อภรรยาเดิม มาระโกบทที่สิบข้อสิบเอ็ด บุคคลที่พบภรรยาก็พบของดี และได้ความโปรดปรานจากพระเจ้า พระธรรมสุภาษิตบทที่สิบแปดข้อยี่สิบสอง และเจ้าอย่าได้กระทำอย่างนี้อีกด้วยคือ เจ้าเอาน้ำตารดทั่วแท่นบูชาของพระเจ้า ด้วยเหตุเจ้าได้ร้องไห้คร่ำครวญเพราะพระเจ้าไม่สนพระทัยหรือรับเครื่องบูชาด้วย ชอบพระทัยจากมือของเจ้าอีกแล้ว เจ้าถามว่าเหตุใดพระองค์จึงไม่รับ เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นพยานระหว่างเจ้ากับภรรยาคนที่เจ้าได้เมื่อหนุ่มนั้น แม้ว่านางเป็นคู่เคียงของเจ้าและเป็นภรรยาของเจ้าตามพันธสัญญา เจ้าก็ทรยศต่อนาง แต่ไม่มีสักคนหนึ่งที่มีสติจะกระทำอย่างนี้ ผู้มีสตินั้นย่อมประสงค์สิ่งใด ย่อมประสงค์ลูกหลานที่เชื่อฟังพระเจ้า ดังนั้นจงระวังตัวให้ดี อย่าให้ผู้ใดทรยศต่อภรรยาคนที่ได้เมื่อหนุ่มนั้น พระเยโฮวาห์พระเจ้าของอิสราเอลตรัสว่า เพราะว่าเราเกลียดชังการหย่าร้าง และการที่ใครก็ทำกระทำทารุณต่อภรรยาของตน เจ้าจอมโยธาตรัสดังนี้แหละ เพราะฉะนั้นจงระวังตัวให้ดีอย่าเป็นคนทรยศ ในพระธรรมมาลาคีบทที่สองข้อสิบสามถึงสิบหก อาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพระพร ขอบพระคุณค่ะ